สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
สัปดาห์หน้าสนามการเมืองผ่านเวทีการเลือกตั้งสสจะมีความชัดเจนมากขึ้นทั้งในตัวว่าที่ผู้สมัครสสของแต่ละพรรคการเมือง 400 เขตหรือจะเป็นว่าที่ผู้สมัครสสแบบบัญชีรายชื่อ 100 คนตามที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ที่กำหนดไว้ในวันที่ 3-7 เมษายนจะเปิดรับสมัครสสเขต ส่วนวันที่ 4-7 เมษายนจะเปิดรับสมัครสสแบบบัญชีรายชื่อและที่สำคัญเราจะได้เห็นหน้าค่าตาของเหล่าบรรดาแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของแต่ละพรรคการเมืองเพื่อช่วงชิงเก้าอี้นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ขณะนี้หลายพรรคการเมืองต่างๆเริ่มมีการขยับและเปิดตัวหวังช่วงชิงความได้เปรียบทางการเมืองและถ้าประมวลคร่าวๆพรรครวมไทยสร้างชาติได้เสนอชื่อพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีและอาจจะพ่วงท้ายนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเบอร์ 2 ขณะที่พรรคภูมิใจไทยยังคงตัดสินใจเสนอนายอนุทินชาญวีรกูลเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพียงคนเดียว ไม่ต่างจากพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณที่จะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีหนึ่งเดียวของพรรคพลังประชารัฐเช่นกัน ส่วนนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ได้ถูกวางตัวให้เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในนามพรรคประชาธิปัตย์ นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในนามพรรคก้าวไกลนายวราวุฒิศิลปะอาชาก็เป็นผู้ท้าชิงเก้าอี้นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ในนามพรรคชาติไทยพัฒนา หรือแม้แต่นายกรณ์จติกาวนิชก็ถูกวางตัวให้เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคชาติพัฒนากล้า ขณะที่พรรคเพื่อไทยอาจจะต้องรอการเปิดตัวแคนดิเดตตามบัญชีรายชื่อ 3 คนในวันที่ 5 เมษายนนี้แต่ที่แน่ๆหนึ่งในนั้นคือนางสาวแพทองธารชินวัตร และท่ามกลางการแข่งขันทางการเมืองอย่างดุเดือดเพื่อช่วงชิงในการเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลอาจจะเห็นภาพดีลลับจับขั้วทางการเมืองกันโดยเฉพาะภาพการร่วมวงโต๊ะอาหารมื้อกลางวันของแกนนำพรรคภูมิใจไทยนำโดยนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยและนายศักดิ์สยามชิดชอบเลขาธิการพรรคกับพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ หรืออีกนัยยะหนึ่งที่ถูกเรียกขานว่าผู้จัดการรัฐบาลเพื่อหารือสถานการณ์ทางการเมืองโดยเฉพาะการสู้ศึกเลือกตั้ง ก่อนนำมาสู่กระแสข่าวการทำข้อตกลงร่วมกันของ 4 พรรคการเมืองใหญ่คือพลังประชารัฐภูมิใจไทยประชาธิปัตย์และชาติไทยพัฒนา แม้ข้อตกลงนี้จะไม่มีพรรครวมไทยสร้างชาติรวมอยู่ด้วยแต่สัญญาณนี้คล้ายเป็นการต่อกรทางการเมืองโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยที่ประกาศจะคว้าชัยชนะในจำนวนเก้าอี้สสแบบแลนสไลด์310 เก้าอี้เพื่อเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเพียงพรรคเดียวสู่การเดินหน้าขับเคลื่อนนโยบายตามที่ได้สัญญาไว้กับประชาชนในช่วงการหาเสียงเลือกตั้ง และถ้าเปิดหน้าไพ่ทีมงานเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทยอาจจะมีความโดดเด่นไม่น้อยเมื่อเทียบเคียงกับพรรคการเมืองคู่แข่งอาทินายพันศักดิ์วิญญรัตน์อดีตที่ปรึกษาด้านนโยบาย3นายกรัฐมนตรีนายเศรษฐา ทวีสินนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นายสุภวุฒิสายเชื้อนักเศรษฐศาสตร์ชั้นนำของประเทศนายปานปรีพหิทธานุกรอดีตผู้แทนการค้าและที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจและการต่างประเทศสุดท้ายคือนายกิติรัตน์ ณ ระนองอดีตรองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจ ส่วนพรรคพลังประชารัฐคว้าตัวนายมิ่งขวัญแสงสุวรรณย้ายขั้วมาร่วมงานด้านเศรษฐกิจก่อนเปิดตัวนายธีรชัยภูวนาถนรานุบาลอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและหม่อมหลวงกรกสิวัฒน์เกษมศรีนักวิชาการอิสระด้านพลังงานพร้อมแกนนำกลุ่ม4กุมารเดิมนายอุตมะสาวนายนและนายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์อดีตรัฐมนตรีในยุคของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ขณะที่พรรคก้าวไกลได้เปิดตัว7ขุนพลทีมเศรษฐกิจโดยมีนางสาวสิริกัญญาตันสกุลเป็นหัวหน้าทีม ด้านพรรครวมไทยสร้างชาติที่เพิ่งเปิดตัวที่ปรึกษาทีมเศรษฐกิจไปหมาดๆเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยนายไตรรงค์สุวรรณคีรีเป็นที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจมหภาคนโยบายการคลังนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาขับเคลื่อนดูแลการแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนนายจุติไกรฤกษ์ดูแลกลุ่มคนเปราะบางและผู้สูงวัยนายอนุชานาคาสายดูแลนโยบายภาคเกษตรกรนายสุชาติชมกลิ่นดูแลนโยบายด้านแรงงาน และที่เซอร์ไพรส์เห็นจะเป็นพลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนาผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะที่จะมาดูแลด้านคุณภาพชีวิตและสุขภาพของคนไทย กองบรรณาธิการข่าวไบรท์ทีวีรายงาน